มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ Anern รุ่น EVO-6200 นะครับ เครื่องนี้ของคุณดำรินะครับกทม.ส่งเข้ามาครับ เขียนบอกว่าอินเวอร์เตอร์ Anern Eco ที่จริงเป็น EVO นะครับ EVO-6200 อาการเสีย เปิดโหลดเครื่องตัดขึ้นโค้ด 51 ปิดเปิดเครื่องหลายครั้งจึงได้นะครับ มิเตอร์แบตไม่ตรงนะครับ เครื่องใช้กับแบต หัวเว่ย 4800 แอมป์ครับ 15S 5 ลูก ก็ใช้แบต 500 แอมป์ครับ 15S นี้ก็ต้องตั้งต่ำกว่าปกติครับ เพราะว่ามาตรฐานเขาจะตั้งเป็น 16S ครับ ตอนนี้ก็เปิดทิ้งไว้นะครับ ตั้งแต่เช้ามาละ ปล่อยมันชาร์จครับ ชาร์จแล้วก็แรงดันของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้ผมเป็นแบตเตอรี่ NFC นะครับ 250 แอมป์ ตั้งเต็มไว้ที่ 57.5 ครับ ตอนนี้มีที่ 57.1 ก่อนหน้านั้นนะครับที่มันขึ้นโค้ด Error นะครับ แล้วมันไม่ทำงานเนื่องจากว่าเซ็นเซอร์ในด้านแบตเตอรี่ครับ มันเสียนะครับ มันตรวจจับแรงดันของแบตเตอรี่ไม่ได้ครับ ทำให้แรงดันมันไม่ตรงนะครับ เครื่องมันไม่ทำงานครับ แล้วก็มีหลายๆจุดนะครับ ใน IC ที่ตรวจวัดกระแสและแรงดันครับของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ที่มันมีปัญหา ก็เปิดทิ้งไว้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเดี๋ยวช่วงนี้นะครับ มันเป็นช่วงกลางคืนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ switching ครับแทนแผงโซลาร์เซลล์เพื่อทดสอบในจุดต่างๆนะครับ ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ ตอนนี้ไฟแผงมันหมดแล้วนะครับ มันก็เลยกลายเป็นศูนย์ครับ แบตเตอรี่ยังไม่ทันเต็มดีครับ เอาละปิดสวิตช์ power ก่อนนะครับ รอหน้าจอดับครับ ดับไปแล้วนะครับช่วงนี้ตอนกลางคืนนะครับ ใช้ switching แทนแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จ่ายไฟเข้าด้านแผงครับ ที่ 222 โวลต์ DC นะครับ 220 DC มีเสียงเตือนนะครับยังมีลูกศรชี้เข้าเครื่องครับ ตั้งชาร์จไปที่ 20 แอมป์ แบตเตอรี่ 100 นะครับ ให้ตั้งชาร์จที่ 30 แอมป์ แบตเตอรี่ 200 ให้ตั้งที่ 40 แบตเตอรี่ 300 นะครับ ให้ตั้งที่ 50 ครับ ไล่ๆไปทีละ step นะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ มี 5 ลูก 3 4 5 6 7 ครับ สรุปนะครับ ตั้งได้ที่ 70 แอมป์นะครับ ในเมนูที่ 2 นี่เราตั้งไว้ที่ 20 นะครับ มันก็จะชาร์จที่ 20 นี่ใช้ switching ในการทดสอบนะครับ ก็จะทดสอบได้ไม่นานครับ เดี๋ยวลองเพิ่มนะครับเป็น 30 แอมป์ดู พอเพิ่มเป็น 30 นะครับ มันก็ต้องขึ้นไป 30 ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่แรงดันของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แรงดันมันไปแตะ ครับ มันไปแตะกับโวลต์ลอยครับ มันก็เลย ลดการชาร์จไปครับ นี่ เอาละก็ทดสอบให้ดูนะครับ ว่าไม่ได้มีปัญหาใดๆ ปิดสวิตช์ในด้านแผงครับ เครื่องดับแล้วนะครับ ต่อไปทดสอบ switching ในด้าน AC ครับ ในขณะที่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ power ครับ จ่ายไฟ AC in เข้าเครื่องต้องติดแบบนี้ แต่จะไม่มีการทำงานนะครับ เพราะว่าเมนูที่ 16 เราเลือกชาร์จจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียวครับ มันก็จะแสดงอยู่แบบนี้ นะครับ ปิดนะครับ ต่อไปครับ เปิดสวิตช์ power ครับ เมื่อมีแบตเตอรี่เข้าเครื่อง เปิดสวิตช์ power ต้องมีไฟจ่ายออกครับ ที่ 230 โวลต์ และต้องไม่มีอะไร error นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบโหลดครับ 3,800 แรงดันแบตเตอรี่ลดลงเหลือ 56.2 นะครับ กินกระแสแบตเตอรี่ 76 แอมป์ ที่แรงดันของแบตเตอรี่กับแรงดันที่เครื่องมันไม่ตรงกันครับ มันไม่ตรงกันแน่นอนครับ ถ้าเราไม่ได้ต่อสายสื่อสารครับ มิเตอร์ที่อยู่แบตเตอรี่มันก็วัดที่แบตเตอรี่โดยตรงครับ ที่ BMS มันก็วัดที่แบตเตอรี่โดยตรงครับ ส่วนที่เครื่องนะครับ มันก็วัดที่ภายในเครื่องครับ ระยะทางจากแบตเตอรี่มาหาเครื่องนะครับ มันก็ต้องผ่านสายครับสายแบตเตอรี่เส้นเล็ก หรือว่าเส้นใหญ่ก็มีผลหมดนะครับ นี่ทดสอบโหลดที่ 3,800 กระแสแบตเตอรี่ 76 แรงดันแบตเตอรี่ลดลงเหลือ 56 โวลต์ ถ้าปิดโหลดปุ๊บนะครับ แรงดันของแบตเตอรี่มันเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นปกตินะครับ นี่ โหลดที่ 3,800 เอาละครับ ก็ถือว่าผ่านครับ เปิดทิ้งไว้ทั้งวันละครับ วันนี้มีงานนอกด้วยครับ เข้าออกบ้าน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ